Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
ว่าไงลูก
ไปเที่ยวยา ไปเที่ยวกา
เที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวตะโมค่ะ
เอาไปเที่ยวเดอะมอลล์ โอ้ยไปหาแม่อุทำงานอยู่ไปหาพ่อเอ็มไปลูก
เอ้ยใครกวนวะเนี่ยจะนอนเนี่ย ใครแกล้ง ป๊าป๊าเนี่ย
ชอบนาน่า ตาเอ๋
อุ้ยตกใจหมดเลยลูกทำอะไรตกใจหมดเลยลูก
ตาเอ๋ไง
อ๋อ น่ารักจังเลย
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อกอีแป้นจะแตกตกใจหมดเลยเฮ้ยเชอร์เบตนี่ไม่ไหวเลยแกล้งเขาไปทั่วเลย แม่โอ้ดูลูกหน่อยดิ
โอ้ยแม่อุก็โดนเหมือนกันทำงานอยู่เนี่ย
เชเวตอาโอมาหรือเปล่าไปเปิดประตูให้อาโอหน่อย
โอ้ยโอ้ยเอาตกใจหมดเลยเนี่ยโอ้ยทำไมเด็กๆชอบแกล้งยังเลยเนี่ย
อาโอมาทำอะไรคะ
นี่อาโอมีขนมมาฝากนี่ขนมอะไรรู้เปล่าเนี่ย
ลูกอมออมเล็ตเคยกินแล้วชอบมาก
เย้
อันนี้เด็กๆเอาไปคนละอันนะแบ่งกัน กินดีๆล่ะออมเล็ตเอาโอไปเลยนะระวังติดคอล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แกให้หน่อยค่ะ
โอ้ยไปให้พ่อเอ็มแก่ลูกแม่อุทำงานอยู่ค่ะ
แกให้หน่อยค่ะ
โอ้ยอย่าบังพ่อเอ็มดูข่าวอยู่เอาไปให้พี่ออมเล็ตแกะให้ไปไป
อร่อยจังอะ
แกะให้หน่อย
อย่าให้หน่อย
ป๊าป๊าเอาไปเจ็บคอ
เฮ้ยเป็นอะไรออมเล็ต เฮ้ย ลูกอมติดคอแน่เลยตายแล้ว ขึ้น คายมาคายมา คายมา ทำไมกินทีหลายเม็ดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่น้องอาจจะให้ออมเล็ตแต่ทำให้ออมเล็ตตกใจเลย
โอ้ยไปนอนพักเลยโอ้ย เฮ้ย เชเบตจะไปจ้าเอ๋คนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะลูกเห็นไหม ลูกอมติดคอพี่เกือบตายอ่ะถ้าพ่อเอ็มไม่ช่วยไว้อ่ะ เป็นไงบ้างออมเล็ต
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ก็ช่วยค่ะพี่
ไม่เป็นไรนะ วันหลังอย่าทำอีกนะ
หนูจะไม่ทำเองค่ะ
น้องๆครับเวลาเห็นใครของมีอะไรติดคอต้องรีบบอกผู้ใหญ่นะเพราะไม่งั้นน่ะมันจะไปอุดตันหลอดลมเราทำให้เราหายใจไม่ออกตายได้เลยนะครับแล้วก็อย่าไปจ้าเอไปแกล้งใครนะครับ